สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบปากกา Livescribe Smartpen รุ่น Echo นะครับ อันนี้จำนวน 8 GB นะครับ เราจะลองทดสอบอัดเสียงกันดูนะครับ ครับ เริ่มจากกดที่ปุ่ม Record นะครับ แล้วก็สมมติผมอาจจะไฟล์เสียงสามก๊กนะครับ
สามก๊กฉบับคนขายชาติโดยเรืองวิทยาคมตอนที่101อุบายทดสอบกำลังทางการเมือง โจโฉกลับเมืองหลวงครั้งนี้มีจิตคิดกำเริบในอำนาจมากขึ้นกว่าแต่ก่อน และความกำเริบนั้นได้ทำให้การดำเนินนโยบายทางการเมืองที่ผิดพลาดก่อผลร้ายต่อบ้านเมืองมากขึ้นทุกที โจโฉนั้นเมื่อครองอำนาจสูงสุดเป็นถึงอัครมหาเสนาบดี มีหน้าที่ต้องทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎรและแผ่นดินให้เป็นสุข แต่กลับถือเอาเรื่องส่วนตัวเป็นใหญ่ เริ่มต้นก็ทำสงครามเพื่อแก้แค้นโตเกียม แล้วคิดกำจัดลิโป้โดยยืมมือเล่าปี แต่พอเล่าปีรู้ทันก็คิดกำจัดเล่าปี โดยหลอกอ้วนสุดให้ยกกองทัพมารบเล่าปี และแอบอ้างรับสั่งพระเจ้าเฮียนเต้ให้เล่าปียกกองทัพไปปราบอ้วนสุด โดยอ้างว่าอ้วนสุดเป็นขบฏ จากนั้นก็ยุยงซุนเซ็กให้คิดกำจัดเล่าเปียว แล้วคิดกำจัดอ้วนเสี้ยว แต่เกรงลิโป้จะยึดเมืองฮูโตจึงรบกับลิโป้ ครั้นปราบลิ
ครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม stop นะครับ แล้วเรามาฟังที่เราอัดไว้เมื่อกี้นะครับ สมมติผมกดคำว่าโจโฉนะครับ
ในอำนาจมากขึ้นกว่าแต่ก่อน และความกำเริบนั้นได้ทำให้การดำเนินนโยบายทางการเมืองที่ผิดพลาด
สมมติผมจะฟังใหม่ตอนที่เขาพูดรอบแรกนะครับ
ก่อผลร้ายต่อบ้านเมืองมากขึ้นทุกที โดยเรืองวิทยาคมตอนที่101อุบายทดสอบกำลังทางการเมือง
สมมติจะฟังตอนสุดท้ายผมก็กดคำว่าเนี่ยครับ
ซุนเซ็กให้คิดกำจัดเล่าเปียว แล้วคิดกำจัดอ้วนเสี้ยว แต่เกรงลิโป้จะยึดเมืองฮูโตจึงรบกับลิโป้
หรือไม่ก็กดจำนี่คือย้อนกลับทีละ10
ครั้นปราบ
วินะครับ
จากนั้นก็ยุยงซุนเซ็กให้คิดกำจัดเล่าเปียว แล้วคิดกำจัดสั่งพระเจ้าเฮียนเต้ให้เล่าปียกกองทัพไปปราบอ้วนสุด
หรือไม่ก็กด เลื่อนตรงนี้ก็ได้ครับ
โดยอ้างว่าอ้วนสุดเป็นขบฏ จากนั้นก็ยุยงซุนเซ็กให้คิดไปทดสอบกำลังทางการเมืองต่อบ้านเมืองมากขึ้นทุกทีทัพมารบเล่าปี
อันนี้คือเลื่อนเร็วนะครับ เมื่อกี้คือกด
และแอบอ้างรับสั่งพระเจ้าเฮียนเต้
แถวตรงนี้นะครับ
ให้เล่าอ้างว่าอ้วนสุดเป็นขบฏ จากนั้นก็ยุยงซุนเซ็กให้คิดกำจัดเล่าเปียว แล้วคิดกำจัดอ้วนเสี้ยวแต่เกรงลิโป้จะยึดเมืองฮูโตจึงรบกับลิโป้ครั้นปราบ
โทษทีครับอันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดความเร็ว เสียงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มวอลลุ่มนะครับ